สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับช่องนกขุมนาพาม่วนคือเก่าจ้า หลังจากที่ห่างหายไปโดนบ่ได้ลงคลิปเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้นกขุมนาสิพาเฮ็ดปลาร้าไว้กินกันจ้า พ่อบ้านเราไปใส่อันด่างไว้เนาะค่ะเนาะสารพัดปลาเลยจ้า ปลาหมอปลาช่อนปลาตะกับเฮา ปลาตะเพียนก็มีปลาขาวปลาซิวปลาสร้อยมีเบิดทุกปลาเอาโลดจ้ะ เฮาสิเฮ็ดอันปลาร้าไว้กินเนาะค่ะเนาะ สูตรนี้แซ่บอีหลีจ้านกขุมนาลองมาทุกสูตรแล้วมีสูตรนี้ work สุดค่ะเฮ็ดขายได้แบบบ่อายคนเลยค่ะ บ่น้อยหน้าไผเลยผู้ใดสิเฮ็ดตามเฮ็ดตามได้เลยเด้อจ้ะเด้อ สูตรนี้เฮาอันเฮ็ดไว้กินเป็นปีได้เลยจ้ะบ่มีเหม็นบ่มีนง มันสิเป็นปลาร้าหอมหอมแซ่บนะคะปลาร้าไทยเฮานะคะแต่ว่าหอมแซ่บอีหลีค่ะสูตรนี้ค่ะ เฮาก็เอาน้ำใส่หม้อจักหน่อยนะคะเนาะใส่เกลือจักกำค่ะ ระหว่างที่เฮาขอดเกล็ดปลาเฮาก็โยนปลาลงไปเลยค่ะ สูตรนี้นกขุมนาสิแช่น้ำไว้สามชั่วโมงเด้อค่ะเด้อ นี่จ้ะเฮ็ดเสร็จแล้วจ้ะก็สิแช่น้ำเกลือไว้ค่ะล้างให้สะอาดเอาเกลือมาแช่อีกจ้ะ เอาปลาล้างเลือดออกให้เบิดเลยค่ะเอาให้มันสะอาดเลยนะคะเนาะ แช่ไว้สามชั่วโมงเลยค่ะเพื่อให้ปลามันนิ่มจ้ะ เฮาแช่ไว้ค่ะ ในระหว่างที่เฮาแช่เนาะค่ะเนาะเฮาก็สิเอาข้าวเปลือกมาคั่วเลยจ้า ข้าวเปลือกนี่นกขุมนาแนะนำเป็นข้าวเปลือกข้าวเจ้าเฮาเด้อค่ะเด้อ บ่แนะนำให้ใส่อันข้าวเปลือกข้าวเหนียวเด้อค่ะเด้อใส่อันข้าวเปลือกข้าวเจ้าเฮาจ้ะคั่วให้หอมค่ะ ให้แตกเลยค่ะ พยายามคนให้ตลอดค่ะมันสิได้อันเสมอกันค่ะ จากนั้นเฮาก็สิใส่เครื่องบดเด้อค่ะเด้อ แม่บ้านรุ่นใหม่ค่ะ เนี่ยค่ะปลาสามชั่วโมงแล้วค่ะเฮาสิปั้นน้ำออกให้สะเด็ดบ่ให้มีน้ำจักหยดเลยค่ะ เนี่ยจ้ะเฮาก็สิเอาลงเกลือนี่เฮาใช้ ห้าร้อยกรัมต่อปลาสองกิโลนะคะ ห้าร้อยกรัมค่ะเฮาก็สิเอาทัพพีคนก่อนค่ะเนื่องจากเขาเป็นก้างค่ะ เฮาก็สิใช้ทัพพีจักหน่อยค่ะเสร็จแล้วเฮาก็สิใส่มือเฮาคือเก่าล่ะค่ะ บ่ใส่ถุงมือนะคะเด้อเพราะว่าถ้าใส่แล้วนกขุมนาก็เฮ็ดบ่ถนัดค่ะเพราะว่าเฮ็ดปลาแดกปลาร้าเฮามันต้องใส่มือจั่งซี้เลยค่ะมือก็ล้างสะอาดแล้วล่ะค่ะคิดว่าเนาะค่ะเนาะ เฮาสิใช้ปลามากำทีละโตบี้ทีละโตก่อนค่ะที่แรกค่ะ เฮาสิบี้ปลาไปทีละโต บี้ให้ปลาอ่อนเลยค่ะใช้เวลาโดนเติบค่ะในการคั่นเกลือเฮาต้องคั่นเกลือให้ได้เนาะค่ะเนาะ คั่นจนน้ำออกน้ำนั่นพู้นล่ะค่ะจากที่บ่มีน้ำค่ะ คันมันเจ็บมือเราก็ตะพีมาอันบี้บี้บี้ซอยค่ะ นั่นค่ะเราสิเอาปลามาบีบทีละโตให้อ่อนบีบบีบต้องเราต้องมีวิธีบีบเด้อค่ะเด้อ คันเราเราบ่รู้วิธีบีบก้างมันสิตำเอามือเราค่ะ พอเราได้ทีละโตเสร็จแล้วเราสิคั้นได้เลยค่ะปลาเราอ่อนแล้วน้ำก็สิออกมาจั่งซี้ค่ะ เนี่ยค่ะปลามันจะเป็นจั่งซี้เลยค่ะ อย่าสิคั้นปลาบ่ได้เด้อค่ะมันต้องคั้นปลาให้ได้ค่ะคันเราเฮ็ดอันปลาร้าเนาะค่ะเนาะบ่แม่นว่าใส่เกลืออันแล้วอันคือจั่งเหม็นว่าบ่แม่นเด้อค่ะมันเทคนิคเราอยู่ในการคั้นนวดนะคะเนาะเว้าผิดนวดปลาใส่เกลือให้มันได้เลยค่ะ เสร็จแล้วข้าวคั่วหกทัพพีค่ะพูนๆเลยที่เราตวงกะไว้แล้วค่ะต่อปลาสองกิโลนะคะนะ เนี่ยค่ะเราสิคลุกเคล้าเลยค่ะนวดไปเลยค่ะ สูตรนี้รับรองว่าแซ่บอีหลีค่ะ นี่ค่ะวิธีอันเฮ็ดปลาร้าสูตรนกขุ่มนาเนาะค่ะเนาะ จากนั้นเราก็สิใส่โหลเลยค่ะโหลเราสิล้างคว่ำให้สะอาดบ่ให้มีน้ำเลยเด้อค่ะเด้อเราก็สิกดพอใส่ปลาเข้าไปแล้วเราสิกดให้มันแน่นเลยจ้า กดให้มันแน่นแล้วเราก็สิเขียนวันที่ใส่ฝาไว้ค่ะสูตรนี้ล่ะค่ะ ไปอีกหกเดือนค่ะเรายังสิมาเฮ็ดน้ำมันเนาะค่ะเนาะอีกหกเดือนเดี๋ยวนกขุ่มนามาเฮ็ดให้เบิ่งอีกค่ะ อันเท่านี้เนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะขอบคุณมากๆค่ะ